โอ้ย
โอ้ยตัวน้อย
มาแล้วตัวน้อย
อยากไปหาแม่
แม่อยู่ตรงนี้ไง คนนั้นใครลูก
ใครเอ่ย
ใครครับ
แม่
แม่ใช่ไหมครับ
เออ
อ่า
ตกลงเรายังไม่รู้ชื่อกันเลยอะครับชื่ออะไรครับ หนูชื่ออะไรลูก
ไอติม
ชื่ออะไรนะ
ไอติม
ไอต
ไอติ
มไอติม
ิ ม
ฮะ
ไอติมสอ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดี อ้าว พี่ไอติม พี่ไอติม
ชอบกินไอติมไหมครับ กางเกงหายไปไหนอะ
มีมีแม่ เกณฑ์หายแล้ว เกณฑ์หายไปเที่ยว แล้วหนูไม่เอาหน้าก่อนแล้วหนูเหนื่อย
สวัสดีคุณท่านผู้ชมของลูกสวัสดีครับมา
สวัสดีครับ
เก่งมาก
อายุเท่าไหร่แล้วลูก
ไม่เอาไปไหน
ใครนะ
ไม่เอา
พี่อ้ำพี่อ้ำพี่อ้ำอยู่ตรงไหนฮะ
เอามาหมดบ้านเลยเหรอลูก
เออทีมงานครับพี่อ้ำอยู่ไหนไม่รู้พามาเลยครับ
ตามพี่อ้ำมา
อ่
เอามาหมดบ้าน
พี่
า
เลยเหรอลูก
อ้ำมาหมดครับ
ไปตามพี่อ้ำมา
เอามาเขาอยากได้อะไรให้เขาหมดเลย
ครับพี่อ้ำมาครับ พี่อ้ำมาครับอ่าพี่อ้ำ
อ่ะพี่อ้ำมาแล้วพี่อ้ำมาแล้ว
อ่าพี่อ้ำแสดงตัวหน่อยพี่อ้ำแสดงตัวหน่อยครับ
พี่อ้ามมาพี่อ้ามอ่า
พี่อ้ำยกมือขึ้นครับนี่ใช่ไหมใช่ไหม
พี่อ้ามเออ เอาใครอีกไหมเอาใครอีกไหม
อย่าอย่าอย่าเยอะกว่านี้พี่
อย่าอย่าแนะนำอย่า
เอาไม่อย่า
อย่า
แนะนำ
เยอะอย่าเยอะ
เยอะกว่านี้ ใครนะใครนะ
ไม่เอามา
ขอไม้ขอไม้ก่อนเลย
เอ
ใช่ไหมเอ
อ่
ย ทำไงก่อนทำไงก่อนขอบคุณครับเก่งจังเลย
โอเค
เอาแล้วเข้าหัว
ท่านคณะกรรมการครับ เดาได้ไหมมาทำอะไร
ไม่เดาอะพอเดาได้เพราะว่ามีไม้แบตก็จะตีแบตแต่ ตัวแค่นี้แหละครับจะตีแบต
ตระกูลของเขา คุณพ่อของเขาคุณอาของเขาคุณลุงของเขาคือนักแบดมินตันทีมชาติไทยครับ
โอ้โห โอ้ดูเขาท่าท่าเขาน่ารักมากเลย
โอ้โห
ครอบครัวทีมชาติของน้องไอติม เริ่มจากคุณพ่อที่เป็นทีมชาติไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่ได้ทั้งแชมป์กีฬาแห่งชาติ และเป็นตัวแทนทีมชาติไทยไปแข่งในระดับนานาชาติ ส่วนคุณลุงก็เคยคว้าแชมป์ประเภทชายเดี่ยวของประเทศไทย สาม สมัยซ้อน และยังคว้าเหรียญทองแดงประเภททีมในการแข่งขันซีเกมครั้งที่ สิบแปด และ สิบเก้า รวมถึงคุณอาก็เป็นถึงแชมป์แบดมินตันชายเดี่ยวของประเทศไทย รวมไปถึงเป็นตัวแทนประเทศไทยแข่งขันแบดมินตันชิงแชมป์เอเชีย ซึ่งก็คว้าอันดับสามของเอเชียประเภททีมอีกด้วยครับ
พี่ครับพี่ไม่ต้องเก๊กขนาดนี้ก็ได้ครับ
นี่เก๊กอะเก๊กอะ
ผมทราบว่าครอบครัวของพี่เป็นนักแบดมินตันทีมชาติแต่มาดพี่เก๊กน่าดูเลยครับ
เออ
นี่เด็กมากเล็กมากอายุเท่าไหร่ลูก นี่
สามเหรอฮะ
สามขวบครับ
โอ
ว่าแล้
ยังมา
อายุสาม
้ว
พร้อมกับแพมเพิร์สอยู่เลย
ขวบครับ
เอ
อะ
แล้วดู
อ
ดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเขาอยู่ตอนนี้สิครับ
เนี่ยกำลังจะทักอยู่
เขา
นั่น
ครับ
ใช้อะไรปกป้องคุ้มครองเขา
เออ ไหนคะ
อยากเห็นจังเลย
โอ้โห
เอ่อน้องไอติมลูก ห้อยอะไรอยู่ลูก
เอาสร้อยอะไรอะลูก
อะไรเนี่ยลูกเอาไว้ทำอะไรลูกอันนี้เอาไว้ทำอะไรครับ เออ
โอ้ โห ของขลังของขลัง
หลวง หลวงพ่อจุ๊บ
โอ้ โอ้โหมีช็อกมีช็อกมี
เออ
ดู
ช็อก
มีโชว์
โชว์
โอ้โห
<laughs> ดูโชว์ด้วย
โอ้โห
ไอติมไอติมมีพี่น้องไหมลูก มีกี่คนครับ
นี่ อ๋อใช้นิ้ว
สาม
สาม
เอา
โอ้เขาเก่งนะ
ผมผมขอตรวจสอบความถูกต้องนะครับคุณแม่ครับคุณแม่มีลูกสามคนไหมครับสามคนโอเคพี่คนโตชื่ออะไรลูก
โอ้ เขาพูด รู้เรื่องอะเนี่ย
พี่โมคิว
พี่โมคิว
อ่า
อ่า
ใช่ไหมครับแม่ พี่ พี่ไม่ใช่แล้วลูกพี่คน พี่พี่คนโตชื่ออะไรนะครับ
พี่โม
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 ชื่อพี่โอโม
พี่โอโม
คนที่สองชื่อพี่
พี่คิว
อีคิว
คนที่สองชื่อพี่คิว
อ่
อ่า
คนที่สามชื่อพี่
า
แม่ชาย
ไม่ใช่คนที่สามคือตัวหนูเอง
ก็คือตัวเขา
เออ
แหมไม่อยากถามคำถามนี้เลยแต่ต้องถามครับ
ครับ ครับ
อ่า
ตีแบตมากี่ปีแล้วครับ
กี่ปีแล้วครับ
สองปี
สองปี
โอ้โห
เล่นตั้งแต่ขวบหนึ่ง
สองปีผมขอตรวจทานความถูกต้องครับถูกไหมครับแม่ถ้าถูกชูนิ้ว
อุ้ย
ถูกต้องครับ
ถูก โอ้
เฮ้ย
แสดงว่าตีตั้งแต่ขวบเดียวงี้เหรอ
และนี่แหละขวบหนึ่งครับ
ตีได้จริงๆเหรอเนี่ย
คืออย่างนี้ครับ ที่บ้านมีคอร์ตแบดไงครับแล้วก็ไปสอนคุณพ่อเป็นโค้ชไปสอนไปสอนพี่
อ๋อ
น้องเนี่ยก็เลยไปเห็นแล้วก็เรียนรู้แล้วก็หัดเล่นครับ
เหรอไหนไหนลองทำท่าตีแบตให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
เออ
ขวดแบตลูกขวดแบต
ตบตบให้ดูหน่อย
ลูกตบลูกตบ
เอ
เออ
อและแบ็คแฮนด์อ่ะแบ็คแฮนด์
แบ็คแฮนด์
เขาอาจจะยังไม่รู้ศัพท์นี้
นี่
นี่ได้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 
เออเฮ้ย เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
นี่
เออ
เฮ้ย มีจับลูกด้วย
เออใช้อย่างนี้นะ
จับลูกจับลูกจับลูก
เออ
แต่ว่าก่อนเราจะไปดูฝีมือไอติมมาลูกไอติมไอติมมีความฝันที่อยากได้กลับไปไหมลูก
เออ
มารายการวันนี้อยากได้อะไรลูกความฝัน
อ่า
เห็นก็แต่งงาน
เข็มขัดแปลงร่าง
ปะโถปะถังปะโถปะถัง
แปลงร่างเป็นไรอ่ะ
อยากจะแปลงร่างเป็นอะไรครับ
ไดโด
ไรเดอร์
ดิฉันอยากดูฝีมือแบดมากเลย
เออเออ
ครับผม
จะเขาจะเล่นยังไงอย่างนี้ก่อนสิ
นั่นน่ะสิ
ไอติมสู้ไหมครับ
สู้ครับ
สู้ครับ
อ่า
โอเค เอาเลยเอาเลย
ทีมงานครับ
ลุยเลย
อุปกรณ์มาเลยครับเดี๋ยวลูกไปคุยกับกรรมการกันดีกว่าไป
ครับมาเลย น่ารักอ่ะ
อ่าฮะ กางเกงหายไปไหนล่ะฮะ
นั่งคุยกับกรรมการนะลูก
โอ้มีมีสำรองสองอันด้วยนะไม่ได้มีจูจุ๊บอันเดียวนะ
เออ เออหลวงพ่อจุ๊บ
ครูก็เล่นแบดลูกสอนหน่อยได้ไหมครูเล่นยังไม่ค่อยเก่งเลย สอนได้ไหมคะ
เฮ้ยอย่าอย่า
มาอย่ามาโดนของฉันนะอย่ามาโดนของฉันนะเออ
อย่าอย่าอย่าโดนอย่าโดน
ทางคณะกรรมการครับตอนนี้เวทีเราพร้อมแล้วครับเดี๋ยวเชิญด้านนี้ลูกไปลงเลยไป
ครับ
ชอบการแขวนจุบนมเลย
ทางคณะกรรมการครับ ผมขอหนึ่งท่านเจอน้องผมหน่อย
ครู
คงต้องเป็นฉันแล้วล่ะ
ต้องครูแล้วล่ะต้องครูแล้ว
มาครูมา
มา
นี่แหละกับเด็กนี่แหละครู
มาเลย
ไอติมลูกเดี๋ยวเล่นกับครูง้อนะลูกนะ
กับเด็กนี่แหละครูเอ้ย
ไม่เคยมั่นใจเท่านี้มาก่อน
ครูครับ
โอ้กากมากกากมาก
ค่ะ
เชิญครับ
เลย
เอาไม้มาก่อนวอร์มก่อนวอร์มก่อนวอร์มร่างกายลูกวอร์มร่างกายอ่า
นี่
เย้
อ่า
หูวิดพื้นเลยเหรอ
ทำแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 โอ้โห
เฮ้ย
ทางคณะกรรมการครับภารกิจนี้ ครูเงาะต้องตีโต้กับน้อง
ค่ะ
รวมกันให้ได้สิบครั้งดูว่าครูเงาะจะทำได้หรือไม่
โอเค ค่ะ
ว้าย
เป็นภารกิจของครูนะครับ
ค่ะค่ะค่ะไม่เคยตื่นเต้นอะไรเท่านี้มาก่อนเลยค่ะ
ไอติมสู้ไหมครับ
สู้
สู้
อ่า
สิบครั้งนะครับ
อ่า
พร้อม เริ่มครับ
ไป
หนึ่ง
เออ
สอง
เออ
สาม
เออเออ
สี่ ห้าหก
เออเออ
เจ็ด
เออ
แปด
เออ
เก้า
เออ
สิบ ภารกิจสำเร็จครับ เก่งมากลูกเก่งมาก
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครูนะครับนักกีฬาจับมือ
จับมือนักกีฬาหน่อย
นักกีฬาจับมือกันจับมือ
นักกีฬาจับมือหน่อย จับมือหน่อย
จับมือกันครับเออ
เออรู้จักแบบขอไปทีมาก
และตอนนี้ก็ได้เวลาไปพบกับโจทย์สุดหินจากทางรายการที่จะมาท้าทายเด็กอนุบาลวัยสามขวบ
ทางคณะกรรมการครับได้เวลาเข้าสู่ภารกิจหลักของน้องไอติมครับขอเชิญโค้ชอ้ำครับเชิญครับ สวัสดีครับโค้ชครับ น้องไอติมครับ และนี่คือภารกิจที่ยากมากหนูจะผ่านด่านนี้หรือไม่ ภารกิจนี้คือการตีโต้จุดละสามครั้งครับฟ้าเขียวแดง
ครับ
ต่อเนื่องทำได้ถือว่าสำเร็จครับ
โห
ไอติมลูกพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วโค้ชอ้ำเตรียมตัว เริ่มครับ หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สามเก่งมาก
เออเก่งมาก
เยี่ยมเยี่ยม
สีเขียวครับมาครับ
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สีแดงสีแดง
สีแดงสีแดง
โอ้เก่งมาก
มาเร็วยกไม้
หนึ่ง สอง ตบแรงๆลูก
เอาเอา แถมแถม แถมแถมแถม
เอ้ย
แถมแถม
ใครอยากได้เข็มขัดไรเดอร์ยกมือขึ้น ทางคณะกรรมการครับมีภารกิจแถม
โอ้โห
อืม
ภารกิจนี้ถ้าน้องไอติมทำได้เรามีของแถมให้ไอติมลูก นอกจากเข็มขัดไรเดอร์หนูอยากได้ของแถมอะไรลูก
แข็งแข็งตุ่นนม
จุกนม
ล้ำค่า
มันเป็นของล้ำค่ามากนะ
ล้ำค่าหายาก
แสดงว่าที่ห้อยอยู่สองอันไม่พอเพียง
ไม่พอ
ทีมงานครับขอภารกิจพิเศษครับกรรมการครับขอหนึ่งท่านเป็นตัวช่วยครับ
ล้ำค่า ค่ะ
สำคัญมากหนึ่งท่านใครก็ได้พี่โก้เชิญครับทีมงานครับอุปกรณ์มาเลยครับ
พี่โก้ค่ะพี่โก้ไปค่ะ
ภารกิจนี้คือการตีลูกแบดมินตันด้วยความแม่นยำครับตีไปแล้วต้องหล่นลงในภาชนะที่อยู่บนศีรษะของพี่โก้
โอ้โห
พี่โก้สามารถเคลื่อนที่ช่วยน้องได้ให้โอกาสสามครั้ง
โอ้โห
เพื่อเป้าหมายสูงสุดในชีวิตเรานั่นก็คืออยากได้
ตุ่นนม
จุกนม
จุกนม
โค้ชอ้ำครับ
ปะโถ
โอกาสสามครั้งครับ ภารกิจนี้สำคัญมากครับมีความหมายต่อมวลมนุษยชาติถ้าเขาทำสำเร็จ เขาจะได้จุกนม เพื่อให้ร่างกายมีความพร้อมครับไอติมลูก วอร์มร่างกายครับ ใครอยากได้เข็มขัดไรเดอร์นะ
โอ้หยุดแทบไม่ทัน
เบรกเอียดเลย
เบรกเอียดเลย
ดิสเบรก
ใครอยากได้เข็มขัดไรเดอร์วิดพื้นโชว์วอร์มร่างกายครับ
โอ้โห
โอ้ไม่ได้เข็มขัดนี่แย่
วิดพื้น
โอ้ ทำทุกวิถีทาง
ประจำที่ครับ ภารกิจนี้โอกาสสามครั้งเพื่อ
สีเขียวสีเขียว เออ
จุกนม พร้อมโอกาสครั้งที่หนึ่งครับ
ลงไว้ โอ้
เข้าไปแล้ว ลงอ่ะ
เยี่ยมเลย
เอางี้เอางี้เอางี้ถ้าได้อีกลูกหนึ่งมีของแถมอีก
เออ
ขอยลูกขอยลูกเออมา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 
โอ้เมื่อกี้พี่โกยังไม่ได้ช่วยเลยนะ
ดีอย่างนี้นะ
ยืนเฉยๆ
เออ
ดีตรงตัว
ว่าจะวิ่งซะหน่อยเอาเอาลงซะแล้ว
โอ้
แม่นเลยนะ
เก่งจังเลยอ่ะ
เมื่อกี้ได้จุกนมไปแล้วถ้าทำได้ของแถมจะขอพี่พี่ยาโยอิให้อยากได้อะไรเพิ่มลูกนอกจากจุกนมอยากได้
เอื้อนไหม
ไอรอนแมน ขอในสิ่งที่ทีมงานมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ทีมงานครับไปหาให้ว่องไอรอนแมนครับ พร้อมครับพร้อมครับมา
มาทีมพร้อม
อ่า
ยกมือเออ พร้อมครับ
เชิญครับ
เข้า
แล้วมาแล้ว อ่ะให้แม่อยู่ตรงไหนบอกเลย
ท่านคณะกรรมการครับเอ่อเกิดเกิดปัญหาเฉพาะหน้าคือว่าลูกเมื่อกี้พอพอเฉียวขอบเนี่ยเด็กเสียกำลังใจ
อ่า
ผมขอเป็นกรณีพิเศษคุณแม่ครับช่วยกรุณาอยู่ในสนามเลยครับ
อ่า
อยากให้แม่อยู่ไหนลูกอยากให้แม่อยู่ไหน
ให้แม่อยู่ตรงไหนบอกเลยลูกอ่าแม่อยู่ตรงนี้
แม่ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ ตรงนี้เลยตรงนี้เลยขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง
อ่า เชิญเลยค่ะ
อ่า เขาต้องเห็นแม่เขา
พร้อมนะครับมาพร้อมครับ
ทีมยืนสีเขียว ทีมพร้อม
มันมามาใกล้ๆหนู
ให้แม่ยืนตรงนั้น
เดี๋ยวลูกมันจะโดนแม่ลูก
ครับ ท่านท่านท่านคณะกรรมการครับผมว่าต้องตามใจเขาแม่มายืนตรงนี้ครับมา แม่มายืนตรงนี้ครับตรงนี้ครับให้เขาเห็นกับตาครับโค้ชครับจะยากหน่อยแต่เพื่อเขาครับ
อ่า
พอไหมลูกพอใจไหมลูก
ไม่
เอาย้ายย้ายย้าย
ไม่ได้ต้องตรงนี้
โอเค
ขอตรงนี้ครับตรงนี้ ได้ไหมลูกได้ไหมลูกโอเค
เออ
มา
ขออย่างเดียวอย่าตีใส่แม่แล้วกันลูกนะ
พร้อม ไปครับ
เออล้มหัว เออล้มหัว เออล้มหัว
ท่านผู้ชมครับน้องไอติมครับสามขวบครับ
โอ้
เออน่ารักจังเลย
คือตอนแรกนึกภาพไม่ออกจริงว่าสามขวบจะยังไงจับไม้จะยังไงโอ้โหนี่คือไม่ใช่แค่ตีได้นะแม่นยำด้วยมาจากการฝึกที่ที่ถูกต้องเห็นตั้งแต่การวอร์มแล้วนะคะนี่ถ้าเกิดสมมุติเขาฝึกอย่างนี้ต่อไปบ้านนี้นี่คือเป็นบ้านนักสะสมทีมชาติแน่ๆฝึกต่อไปทุกวันนะลูกนะโอเคไหมครับโอเคขอบคุณคร
ครับ ครับ
ขอับคุณครับไหว้ทุจ้า
บ โอ้โห
โอ้โห
ว่ายยาวเลย
ว่ายท่วมหัวเลย
คือ คือเหมือนให้พรรับพรรับพรเลยนะครับ เด็กคนนี้เกิดและเติบโตในครอบครัวแบดมินตันครับวันนี้มาแสดงความสามารถให้เราเห็นความฝันก็เหมือนกับเด็กทั่วไปครับอยากได้ของเล่นจากฮีโร่ที่เขาชื่นชอบครับเข็มขัดมาร์คสไลเดอร์ครับท่านคณะกรรมการทั้งสามท่านครับ
ฟังดีๆนะว่าจะได้หรือเปล่า หนึ่งสองสาม ผ่า
ผ่านครับ
น
เอ๊ความฝันของหนูพี่ๆจากร้านอาหารญี่ปุ่นยาโยอิเตรียมอะไรมอบให้นะเดินทางนี้ลูกเดินทางนี้ครับมา ทีมงานครับขอความฝันน้องไอติมด้วยครับ
อ่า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 จ้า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  โอ้โห
บังไว้บังไว้บังไว้
โอ้โห
และนี่คือความฝันของน้องไอติมครับมาดูใกล้ๆลูก จากร้านอาหารญี่ปุ่นยาโยอิครับ
เย้
ไอรอนแมนอันไหนเข็มขัดอยู่ไหนเข็มขัด
โอ้โห
นี่ไงเข็มขัดนี่ไง
เข็มขัด มาร์คไรเดอร์
โว
มีไอรอนแมนมี
้
นี่คืออะไรนี่คืออะไรลูกนี่คืออะไรครับ
หน้ากากไอรอนแมนด้วย
ไอรอนแมน
ไอออนแมนและเหล่านี้คืออะไรลูกอะไรครับ
จุดนม
จุกนม
โอ้โห
ทั้งหมดนี้มอบให้หนูจากพี่ๆร้านอาหารญี่ปุ่นยาโยอิแล้วแถมบัตรไปทานอาหารทั้งครอบครัวด้วยอีก ห้าพัน บา
โอ้โห
ท รวมวันนี้มอบให้น้องไอติมนะครับจากพี่ๆร้านอาหารญี่ปุ่นยาโยอิ สองหมื่น บาท ขอบคุณมากครับ อัจฉริยะพันจิ๋วทายาทแบดมินตันของเราน้องไอติมสามขวบ เข็นไหวไหมลูกเข็นไหวไหมไป แบ่งเพื่อนเล่นด้วยนะแบ่งเพื่อน
เขาอ้อมโผล่เลยนะ
เออ
เล่นด้วยนะลูกนะ
ให้บุคี
เป็นไปได้เหรอ
สามขวบอะ
หนูว่ายังไงก็ยังไงก็ติดเพราะว่า
เขารู้ไหม
แล้วเดี๋ยวนะ
ว่าเขารู้ไหมที่เขาตีตีนี่คืออะไร
หนูหนูว่ารู้หนูว่ารู้
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะกลายเป็นอวัยวะที่สามสิบสองเอ้ยสามสิบสามของเขาเลย
ใช่ใช่
เออ
เพราะว่าเขาจะแบบเนี่ยก็เคลื่อนไหวแบบธรรมชาติไปเลย
เมื่อกี้เนี่ยตอนที่หนูจะไปรับอันแรกอะตอนแรกหนูก็จะขยับนะ
เออ
เออ
พอลงมาปุ๊บฟ้องเอาลงแล้วเหรอ
เออ
เป๊ะเลยอันนั้นเป๊ะเลยอันแรกอ่ะ
เออ
เพราะรักในสิ่งที่ฝัน จึงพร้อมฝ่าฟันด้วยใจทั้งใจ เส้นทางนี้แม้มัน จะยาวแสนไกลจะสู้ต่อไป จะก้าวต่อไป จะวิ่งต่อไป จนกว่าเรา จะถึง
ไอติมเป็นไงมั่งลูกวันนี้สนุกไหมลูก ชอบไหม เด็กวัยนี้คุณแม่ต้องเลือกอาหารเช้าที่มีประโยชน์ให้น้องเพื่อให้น้องได้มีพัฒนาการเรียนรู้ในแต่ละวัน ไอติมครับหนูได้ของเล่นแล้วหนูก็ต้องตั้งใจซ้อมแบดด้วยนะครับ รู้ไหมครับ
รู้ครับ
ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ